รวมคลิปสั้นเบาสมองจากนายหมอคอมนะครับ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ทำคลิปสั้นหลากหลากหลายคลิปเลยนะครับ ไปฟังคลิปแรกกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ
ว้าว โซเชียลชี้เป้ามานะครับ ก็เลยต้องมาลองกับน้ำแอปเปิลหนึ่งร้อยแปดสิบ วันอมตอนแรกก็งง ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ ตัวนี้เป็น Fruit Juice นะครับผม ขวดละ ยี่สิบห้า บาทขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เขาบอกว่าเป็นน้ำแอปเปิลที่ถูกต้องกันเลย หวานอมเปรี้ยว กินแล้วอร่อยจริงๆ ผมลองแล้วนะครับผม ก็เซเว่นอีเลฟเว่นลองไปหากันดูนะ Fruit Juice แอปเปิลหนึ่งร้อยแปดสิบ วันกันจ้า
ก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำแอปเปิลที่เขามี story ว่าเออเมื่อเขาออกช่อออกดอกมาเป็นผลแล้วต้องมีการดูแลเก็บรักษาอะไรเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันมันถึงจะได้รสชาติความกรอบหวานอร่อยแต่ว่าเขาก็มาทำเป็นน้ำนะครับ เออมีคนนำไปทำเป็นแอปเปิลอเมริกาโน่ก็คือเอ่อเอาน้ำแอปเปิลเนี่ยสักครึ่งขวดนะใส่ไว้ในแก้วแล้วก็กดช็อตเอสเปรสโซ่ลงไปนะครับใส่น้ำแข็งโอ้โหมันก็เป็นชั้นๆสวยงาม ชมพูอ่อนๆกับกาแฟเข้มๆดำๆนะก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปอีกอันนึงดีกว่าครับกับคลิปที่สองอืมใครสนใจเมื่อกี้ก็ขวดละยี่สิบห้าบาทนะชิมแล้วก็ถ้าถ้าถ้ากินเปล่าๆเลยผมว่ามันหวาน หอมอร่อยแต่ว่าควรใส่น้ำแข็งหรือไปผสมกับอะไรลองดูนะครับไปที่คลิปต่อไปกันเลย
ตามมาตรการฝุ่น พี เอ็ม ขึ้นรถเมล์ของขสมกฟรีเจ็ดวันนี้นะครับผม ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อืมได้ขึ้นรถเมล์ฟรีกับเขาแล้ว เย้
ก็เป็นมาตรการของทางภาครัฐนะครับที่เจ็ดวันถึงวัน วันนี้นะ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ ขึ้นรถไฟฟ้าทุกสายฟรีอ่าแล้วก็ขึ้นรถเมล์ของทางขสมกฟรี อ่าสำหรับหลายท่านก็คงจะได้ใช้บริการกันถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยสำหรับคนตาบอดเราก็ได้รับการดูแลอยู่แล้วแต่รถเมล์ของขสมกก็แล้วแต่คันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ฟรีกันทุกคนกันเลยทีเดียวก็แน่นกันตามระเบียบกันเลย เดี๋ยวไปต่อกันในคลิปที่เออบางคนถามว่าผมไปเที่ยวหรือเปล่า ก็กึ่งๆนะครับจริงๆในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางผมเองก็อยู่ในองค์กรเครือข่าย ก็ ของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับผมก็ได้เข้าร่วมสัมมนาบุคลากร ในการได้รับความรู้และก็กิจกรรมสันทนาการต่างๆในวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีกิจกรรมแรลลี่ซึ่งไปทำภารกิจกันที่คล้ายๆฟาร์มสัตว์นะฟาร์มสวนสัตว์ ที่ชื่อว่าเวเนโตสวนผึ้งราชบุรีนะครับผมอืมก็ อันนี้เป็นหนึ่งจุดที่เขาเราจะต้องไปเช็คอินเพื่อให้กลุ่มที่เราสังกัดอยู่เป็นเขาจะแบ่งเป็นสีนะครับผมเหมือนกีฬาสีกันเลย ให้ไปยืนในตรงจุดนี้ เพื่อถ่ายรูปและทำท่าทางต่างๆแล้วก็ต้องมีการบรรยายภาพให้ คณะกรรมการได้เข้าใจกันด้วย ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในกลุ่มบุคลากรทั้งของสมาคมและองค์กรเครือข่ายนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เขาจะถ่ายรูปเนี่ยผมก็เลยหันไปด้านหลังแล้วก็ถามกับพี่ เพื่อนบุคลากรที่เป็นคนตาดีเนาะว่าด้านหลังเป็นไงเขาบอกว่า ด้านหลังเราเนี่ยเหมือนกับต่างประเทศเลย มีเป็นเห็นภูเขาแล้วก็มีป่าสนแล้วก็ด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นเหมือนทะเลสาบมีเขียนว่าเวเนโตสวนผึ้ง มันมันเป็นภาพบรรยากาศในยามเช้าช่วงสายๆนะครับประมาณเก้าโมงเกือบสิบโมงเนี่ยที่บรรยากาศดีมากๆกันเลยนะครับ
อากาศทิวเขา แล้วก็ป่าสนเหมือนกับต่างประเทศกันเลยนะครับเพื่อนๆ วางอยู่กับตัวเลย ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกมันเกาะอยู่ที่แขนผมโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกเต็มเลยนกเต็มเลย เขาบอกให้อยู่นิ่งๆ โอ้ น้องๆ โอ้โหนกอะไรครับเนี่ย นกแก้วโอ้แก้วพันคอนัวนะครับโอ้ อุ้ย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  อ่า
ผมเลยต่อให้อีกคลิปหนึ่งเลยครับเขาจะมีให้ทางเจ้าหน้าที่อย่างพวกเรานะครับในการทำภารกิจอยู่ สามสี่ที่มีในการถ่ายรูปสี่มิติด้วยตอนแรกก็งงว่าสี่มิติยังไงคือมีกลิ่นมาด้วยครับผมแล้วก็ภาพบน พื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีการฉายในส่วนของแสงต่างๆแล้วก็ได้ได้คลำในพื้นที่ที่เป็น กำแพงเขาก็จะมีแบบนูนขึ้นมาแต่ตรงนี้ผมไม่ได้ถ่ายมาเลยนะครับเพราะว่าก็ไปทำภารกิจตามจุดเช็คอินที่มีการแรลลี่กันแต่ว่า เมื่อจบกิจกรรมแรลลี่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้ ฟรีเพื่อไปดู สัตว์ต่างๆที่อยู่ในเวเนโตนะครับนี่ ผมไม่ได้เรียงลำดับเนาะอันแรกนี่เลยครับก็จะเป็นในส่วนของ นกนกแก้วโอ้เขาเขาจะเป็นเหมือนกรงแบบขนาดใหญ่เลยครับแต่ว่าตรงเข้าก็จะเป็นประตูแล้วก็จะ มีเหมือนล็อกชั้นที่หนึ่งแล้วก็มีคล้ายๆเป็นโซ่นะใครเคยที่ไปเขาเขียวหรือจะไป ในหลายๆที่เนี่ยก็ กรงของนกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็จะเป็นโซ่แล้วก็แหวกโซ่เข้าไปชั้นที่หนึ่งตอนแรกก็นึกว่าหมดแล้วก็ต้อง แหวกโซ่เข้าไปชั้นที่สองอีกพอเข้าไปปุ๊บก็จะได้ยินเสียงนกร้องเยอะไปหมดแบบเนี้ยแล้วตอนแรกก็เราก็นึกว่าจะไม่เออจะมีกิจกรรมทำอะไรตรงนี้ไหม อยู่ๆครับ พี่ท่านอื่นๆเนี่ยเขาก็โอ้โว้ว้าวว้ากัน คือมีนกมาเกาะตามหัวตามแขนโดยที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเป็นน้องผู้หญิงนะครับ เขาบอกให้เรา หงายฝ่ามือขึ้นแล้วเขาก็เทอาหารนกเนี่ยใส่ในฝ่ามือเราหน่อยนึงนกแก้วเนี่ยครับเขาบอกชื่ออะไรนะพันฟอร์นัวใช่ไหมครับก็จะมาเกาะที่แขนเรา ตรงฝ่ามือเราแล้วก็จิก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 ตรงอาหารเราเนี่ยจิกไปเรื่อยๆนะครับผม จน บางทีผมก็จักจี้นะนะน้องเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า สะบัดมือนิดนึงค่ะพอเราสะบัดมือนิดนึงนกก็จะบินออกไปนะครับผมแต่ท่านอื่นๆเนี่ยมีทั้งเกาะอยู่บนหัวเกาะอยู่บนเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งไปต่อกันซึ่งนกเขามาเกาะที่เขาเขาวางนกไว้บนบ่าผมข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยผมเองตอนนั้นได้จังหวะ จับกล้องขึ้นมาหันหันถ่ายตัวเองพอดีนะครับผมก็ ผมตอนแรกเจ้าตัวซ้ายเนี่ยก็บินออกไปเองแล้วเจ้าตัวขวาเนี่ยผมขยับหัวไหล่ขวาปุ๊บนกก็บินฟรืบออกไปนะครับผมอืมก็เขานกเขาก็ดูเชื่องดีนะแต่เราเองก็ตื่นเต้นเพราะปกติไม่ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับน้องๆขนาดนี้นะครับไปชมคลิปต่อไปกันเลยครับ
ตัวผมเลยเกาะไหล่ผม เออ โอ้ย เหรออยู่ที่ไหล่กันเลยเหรอเนี่ย โอ้ยดูดิ เฮ้ยไอตัวนี้ ไอตัวนี้เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวนึงไปแล้วตัวนึงสะบัดปุ๊บอ้าว
ในกลุ่มของที่ผมอยู่นะครับสีชมพูพอดีไปเจอในส่วนของคุณจำนงเกษรพรหมนะครับผมก็เลยได้ ตามพี่เขาไปนะครับแล้วก็พากันไปเจอเจ้าตัวนี้ปกติก็ไม่เคยได้จับจริงๆอ่ะเป็นน้องจิงโจ้แคระนะครับผมตัวเขาเป็นตัวไม่ใหญ่นะครับจิงโจ้ก็เป็นสัตว์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของที่ไหนนะออสเตรเลียใช่ไหมครับผมอืมก็เออ ผมเป็นคนที่กลัวในการจับ ในส่วนของสิ่งสิ่งมีชีวิตที่ไม่คุ้นเคยทั้งหมดเลยครับผม ก็ ในส่วนของคุณจำนงก็กำลังให้อาหารแต่เขาก็บอกเขาบอกว่า ไม่อยากให้เราได้สัมผัสอาหารนะครับก็จะเป็นเหมือนกับอาหารใส่อยู่ในกระทะให้เราถือกระทะไว้น้องเขาก็จะมาลุมอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะจับตัวจับ หางจับหูเขาได้ ตัวเขาเหมือนเหมือนลูกแมวลูกแมวตัวใหญ่ๆนะครับ ลูกหมาตัวเล็กแต่หูเขาก็เป็นหูแบบยาวยาวกว่าหูแมวประมาณนึงเลยนะแต่แต่ที่น่าตกใจครับตัวเหมือนแมวนะครับตัวมันใหญ่กว่าแมวหน่อยนะครับแต่หางเขาเนี่ยผมได้ลองจับหางจับปึ๊บยาวมากยาวกว่าตัวอีกครับผมหางจิงโจ้ยาวมากเลยครับผมอ่ะไปชมคลิปนี้กันเลยครับ
นี่ครับ
ลองจับได้ด้วยนี่
เป็นไงครับพี่จำนงครับ
เลื่อนมาเลื่อนมาเออ
ตรงไหนครับอ๋อนี่คือตัวจิงโจ้แคระเหรอครับ
เออ ครับจับจับได้ยังขนนิ่มๆเหมือนแมวเลยอ่ะ
เขา จับได้จับได้แล้วครับ เหมือนน้องหมาเลยแต่จริงๆมันคือน้องจิงโจ้พี่จำนงให้อาหารในกระทะ
เออ เหมือนแมวเลยเหมือนแมวเลย
เออ อุ้ย น้องเขาน่ารักนะครับเพื่อนๆนี่นุ่มๆๆนะครับผม นี่กำลังกินอยู่ โอ้มีหูหูหูจิงโจ้ยาวหูยาวๆนะครับผม จิงโจ้แคระเพื่อน
เอาตาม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 โอ้โหมันแย่งกินกันใหญ่เลย
โอ้โห นี่คือมันกินอยู่เหรอ
ใช่ใช่ แต่เขากลัวเขาก็เลยให้ให้เราถือเป็นจับด้ามยาว
อืม
ๆมันแย่งกัน
อร่อยไหม อร่อยครับ โอ้ย หมดแล้วโอ้ ร้องเหมือนห่านเลยเบิบเบิบอย่างเงี้ย
ต่อให้อีกคลิปหนึ่งกันเลยนะครับ แต่ตรงนี้เป็นนกฟาฟลามิงโก F L A M I N G O อืมผมชอบเรียกว่าฟลามิงโกจริงๆเป็นฟลามิงโกนะครับผม พอได้ชื่อว่านกคิดว่าบินได้ แต่ดูแล้วเห็นพี่เขาบอกว่าบินไม่ได้นะครับผม และในในภาพเนี่ย วิธีการให้อาหารเขาเนี่ยจะต้อง ใช้อุปกรณ์เป็นเหมือนกับไม้ยาวๆเลยอ่ะเป็นเมตรเลยอ่ะเพื่อนๆน่าจะสองเมตรสองเมตรได้แล้วตรงปลายไม้เนี่ยก็จะมีเหมือนกระบวยไว้ใส่อาหารแล้วเราก็ยื่นมันลงไปด้านล่างนะครับผมซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เป็นกรงอ่ะเป็นเหมือนกับ พื้นที่เหมือนบ่อโล่งๆใหญ่ๆแต่ว่าบ่อมีขอบบ่อที่สูงน่าจะลักษณะเป็นเกือบเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่ง ตรงตรงรอบขอบบ่อก็จะเป็นเหมือนทรายให้เขามาพักผ่อนอะไรแล้วก็ให้เขาเล่นน้ำเออตัวเห็นพี่เขาบอกว่าตรงเท้าของนกฟลามิงโกสวยเป็นสีชมพูกันเลยอืม แหมก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งนะครับที่เออได้ยินเสียงนกฟลามิงโกด้วยนะฟลามิงโกเบิบเบิบเบิบเออเออเสียงเขาแปลกดีเหมือนกันนะอืมโอเคไปที่คลิปต่อไปกันเลยครับ
หงส์อยู่ตรงไหนนะครับเขาบอกอยู่ไกลมากเลยอ่ะเพื่อนๆใครเห็นมั่งอ่ะ แต่ปลาเยอะเลยนะครับตรงนี้นี่ปลาเยอะไปหมดเลย ไอ้ปึ้ง ปลาเยอะไปหมดเลยนะครับ หงส์อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ถ้าหงส์อยู่บอกด้วยนะครับผม
เอาละครับก็เป็น คลิปสุดท้ายที่ผมมาฝากกันในวันนี้นะแต่ก็จริงๆยังมีการเก็บบรรยากาศของ น้องๆอีกหลายชนิดแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามีโอกาสได้นำขึ้นในช่องทาง ของผมเองหรือเปล่านะครับทั้ง TikTok ทั้ง Reel ทั้ง YouTube Short นะครับผมแล้วก็จะรวบรวมมาให้ได้ติดตามกันในนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดให้อาหารเอ่อเขาเป็นเป็นเป็นเหมือนสะพานที่คล่อมอยู่บน บ่อน้ำขนาดใหญ่เลยเนาะก็จะมีปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเออปลาคาร์ฟเยอะแยะไปหมดเลยครับ เออน้องเขาบอกตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย แล้วก็เขาอยู่ด้วยร่วมกันกับหงส์ด้วยนะครับผมเอาจริงๆครับตั้งแต่เด็กจนโตผมยัง ผมยัง เอ่อจำภาพของหงส์ในหัวผมไม่ได้เลย แล้วก็ไม่ได้ถามด้วยหงส์มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกมีหงส์ดำหงส์ขาว เออแล้วถ้าหงส์ทองล่ะครับหืม ไม่ใช่แล้วแม่กลับมา ก็ แต่ เมื่อการถ่ายถ่ายทุกคลิปใน ในครั้งนี้ของผมนะครับ เป็นการถ่ายด้วย มุมมองของคนตาบอดอย่างผมเอง เอ่อใครที่ได้ดูใน YouTube Short ใน TikTok หรือใน เอ่อ Reel ก็ตามนะครับ มันก็จะเป็นมุมมองที่ ไม่รู้ว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ เหมือนกับคลิปนี้ครับ ผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหางหงส์ เพราะว่าพอถ่ายเสร็จเอาขึ้นได้ให้เพื่อนเจ้าหน้าที่ช่วยดูเขาบอกว่า เห็นหงส์แบบแวบๆไม่รู้ปีกหรือหาง เห็นนิดเดียว ผมส่องไปนะ คืออาจจะเบี่ยงซ้ายหรือเบี่ยงขวาอีกนิดเดียวแหละ มันก็จะเจอตัวหงส์แล้ว แต่มองไม่เห็นครับ เป็นเรื่องปกติเลย แต่ว่ามันก็เป็นความประทับใจที่บางทีเราอยู่ในบรรยากาศนั้น แล้วเราก็ถ่ายเก็บมา แล้วก็พากย์เองบรรยายเอง แต่ก็อยากให้เพื่อนๆที่ ติดตามกันได้ เรียนรู้ประสบการณ์ไปด้วยกัน ฟาร์มในส่วนของ แบบเนี้ยในเมืองไทยตอนเนี้ย ก็เป็นที่ได้รับความนิยม ตอนนี้ที่ไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดน่าจะเป็นเขาเขียวนะครับ ที่เขาเขียวน้องหมูเด้งเนี่ยก็เป็นเหมือนกับไวรัลทั้งปีกันเลย ผมที่ผมเคยไปเขาเขียวเคยไปมา แต่ตอนนั้นยังไม่มีน้องหมูเด้งเนาะ ก็เคยไปมี มีน้องฮิปโปตัวอื่น อ่า เคยไปให้เราเข้าไปในแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของแกะอะ โรงแกะเลยอะ ถือหญ้าเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เขาลุมเราเลย เออ พวกฟาร์มจระเข้ก็เคยไปอย่างเช่นที่สวนสัมภารนะครับ แล้วก็เคยไปอย่างเช่นตัวมาลายฟาร์มที่ ที่ที่เพชรบุรีหรือชะอำเนี่ยครับ ก็เคยไปมาเหมือนกัน แล้วก็มีสวีทอะไรนะ ผมลืมชื่อแล้ว ก็เป็นคล้ายๆฟาร์มแกะเนาะ Sweet Sheep Farm ก็เคยไปมาเหมือนกัน คือมีหลากหลายที่นะ ผมว่า แบบนี้เห็นเพื่อนเพื่อนในการสัมมนาบุคลากรมีการแรลลี่ครั้งหนึ่งในปีก่อนๆก็ไปที่ที่ที่โคราชเขาก็ก็มีให้ไปดูในส่วนของแบบนี้เหมือนกัน ผมว่าการเติมเต็มประสบการณ์ การเดินทางเพื่อการเรียนรู้ก็เปิดโลกเปิด เอ่อเขาเรียกว่าความ ทำให้ใจ ชุ่มชื้นชื่นชุ่มประมาณนั้นนะได้มากขึ้น ถ้าใครมีโอกาสก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเติบโตเรียนรู้ จะเข้าใจผิดเข้าใจถูกมากน้อยเพียงไรผม ที่ ผมเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันเป็นมุมมองจากการได้กลิ่น สัมผัส แล้วก็ ฟังผ่านหูมา แต่ ประสาทสัมผัสเหล่านั้นถ่ายทอดโดยที่เป็นมุมมองของคนตาบอดตาใสอย่างนายหมอคอมคนนี้นะครับ ดังนั้นถ้าผิดถูกประการใดไป บอกกันได้ครับเพราะว่า เราเปิดแค่ประสบการณ์จากที่เราได้รับรู้จริงๆอืมหรือว่ามันสวยงามมากน้อยแค่ไหนบอกกันได้ครับเพราะว่ามุมอย่างมุมมองที่ผมถ่ายตรง วิวภูเขาที่มีเขียนเวเนโตเขาบอกว่าผมถ่ายออกมาได้สวยมากขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ เป็นความประทับใจที่มันคงเก็บไว้ใน Facebook เก็บไว้ใน YouTube เก็บไว้ใน TikTok แต่ถ้าระบบเหล่านั้นล่มมันคือเก็บไว้ในความทรงจำดังนั้นเดินทางไปที่ไหน เก็บประทับทุกอย่างไว้ในความทรงจำไว้นะครับแล้วเรามาเติบโตเรียนรู้ไปด้วยกันกันช่วงนี้รวมคลิปสั้นเบาสมองก็มาพบกับท่านบ่อยๆผมก็คงมี passion อะไรไปไปเรื่อยๆปีก่อนนู้นป้ายยาเยอะๆอ่าแล้วก็มาหมอคอมจัดให้ทำได้สาม อี พี เปลี่ยนอีกแล้วช่วงนี้มาพวกคลิปสั้นมั่งอะไรมั่งก็ พบอะไรกับผมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะผมเอ่อไม่ค่อยหยุดหยุดนิ่งแต่ก็จะเรียนรู้และเติบโตไปกับทุกคนครับอืม โอ้ช่วงนี้ DeepSeek มาแรง ก็ ไปเล่นกันดู เอ ไอ Studio ด้วยยังไม่ได้ทำสื่อเลยหลายคนบอกให้ทำนะติดไว้ก่อน ติดไว้นะ iOS สิบแปดจุดสาม Visual Intel Virtual หรือ Visual นะ Visual Intelligence ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยเดี๋ยวติดไว้ก่อนครับมา อ้าวคลิปสั้นเบาสมองลาไปก่อนแล้วครับ บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่สวัสดีครับ